โห อาหารการกินต้องดูแลหน่อยนะป้า คอเลสเตอรอลสูงมาก แอล ดี แอล อีก
ป้าก็อยากนะคะหมอ แต่ช่วงนี้อ่ะมีแต่คนแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลย เมื่อวานอีกรายก็พันฟอง เจ้าก่อนก็สองพันฟองอ่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงนะคะ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมชอบถวายแต่น้ำแดง หวานจะตาย
หมอได้ยินว่าเขาเริ่มมาจากการถวายเลือด
แต่มันไม่ได้มีเฮโมโกลบินซะหน่อยหมอก็รู้
ปอดก็มีปัญหาด้วยหมอว่าพวกบุหรี่บุหรี่เลิกได้เลิกก็เลิกนะคะ
โถหมอ ป้าสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าป้าไม่เคยสูบบุหรี่ โอ้ย พวกเองจะบ้าเหรอ จุดธูปร้อยแปดดอก ทั่วโลกกำลังลดคาร์บอนอยู่ นางกวักกูจะตายหมดแล้วเนี่ย โอ้ยเจสสิก้า เจสสิก้าทำใจดีๆไว้ แม่เด็ก แม่เด็ก นางกวักกูแล้วนางกวัก
เรื่องนี้หมอขอซีเรียสนิดหนึ่งนะคะ การพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ ยังเป็นปัญหาของทุกโรคอีก ถึงคุณป้าจะอายุร้อยกว่าปีแล้ว แต่ว่าโกรทฮอร์โมนก็ยังพอจำเป็นนะคะ
ป้าก็อยากนอนเหมือนกันหมอ แปดสิบสามรอบพอไม่ต้องถึงร้อยหรอก กูไม่ไหวแล้วเหี้ย เอาไม่ฟังกูอีก เอ้ย มึงเก่งด้วยตัวของมึงเองเพราะมึงขยันเนี่ย กูไม่ได้ช่วยดลบันดาลอะไรเลย กูเกิดก่อนตารางธาตุอีก ซัลเฟอร์บิสมัทกูไม่รู้จัก กูรู้จักแต่ดินน้ำลมไฟเนี่ย โอ้ย โอ้ยรอกูด้วย
ถ้ากลางคืนเนี่ยทำงานหนักมากจนไม่ได้พักผ่อนหมอแนะนำให้เปลี่ยนมาเป็นการพักผ่อนกลางวันดีนะคะ
โอ้ยขอบคุณมากลำสวยมาก แต่กูดูมันเป็นพันรอบแล้วเนี่ย ไม่คิดจะเปลี่ยนมั่งเหรอ กู burnout แล้วเนี่ย ขอบคุณนะไอ้เฮียถวายแต่หัวหมูไข่ไก่ น้ำแดงไม่เบื่อกันบ้างเหรอ ขออาหารคลีนบ้างได้ไหม หมอบอกกูคอเลสเตอรอลสูงไขมันจะอุดตันตายอยู่แล้วเนี่ย บันดาลให้คนอื่นแต่บรรลัยอยู่กับเรา ป้าไม่อยากศักดิ์สิทธิ์หรอกแต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
มีศักดิ์ศรีแล้วก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยสิคะ จะได้ศักดิ์สิทธิ์ไปนานๆ ช่วงนี้หมอว่าป้าพักงานลงหน่อยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหนักกว่าเดิม
ขอบคุณมากนะคะหมอ
คิวต่อไปเชิญแม่ย่านางค่ะ
อ้าวแม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมสภาพกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
ฉันกับรถแลมโบมาตัวตึงสุดพิเศษกันชนอย่างเดียวละอันหนึ่งลูกชายกูหนีไปละ
แล้วชนเหรอ ทะเบียนอะไรอ่ะ
มึงนี่ก็งมงายกันไปไหมเนี่ย
เจ้าที่
เจ้าที่เปิดเอา
ที่เบิร์ด อ่าเจ้าที่เจ้าที่พูดอะไรหน่อย
เหนื่อยมากอีที่อ่ะ
เปิดเอาของแท้
Burnout ไหมครับ
ใช่กับรถแลมโบค่ะ ยังนั่งเอาอีก
เข้าอาไข่สอง action
ท่านเจ้าที่เอ๋ยพวกข้าพเจ้ามาถวายของแก้บนเป็นไข่หนึ่งพันฟองและก็น้ำแดงอีกหนึ่งโล ขอให้ท่านเจ้าที่ได้รับไว้ และประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ ธุ สาธุ